สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเล่าเรื่องบันไดไม้โยกเยกของลิงน้อยให้เพื่อนๆฟังนะครับ วันหนึ่งผมต้องปีนบันไดไม้เก่าที่โยกเยกมาก แค่จะก้าวขึ้นก็ทำเอาใจตะต่อมๆ เหมือนลิงตกใจโดนน้ำเย็น แต่ผมไม่อยากยอมแพ้ ก่อนจะปีน ผมก็เอาเชือกมามัดบันไดให้แน่นตึงๆ แบบแน่นหนาจนไม่โยกแล้วค่อยๆ ปีนขึ้นไปทีละก้าว ถึงแม้จะใจเต้นแรง แต่ผมก็รู้ว่าความกล้าไม่ได้มาแบบฟลุก มันต้องมีการเตรียมตัวก่อน เพื่อนๆรู้ไหมครับ ความกล้าเหมือนกับการมัดเชือกบันได ถ้าไม่เตรียมตัวดีๆ เราก็อาจจะตก แต่ถ้าเตรียมตัวดีๆ แล้วก็พร้อมลุยไปได้เลย ผมขอสรุปว่า กล้าแต่ไม่เตรียมตัว เราอาจพลาดไปง่ายๆ แต่กล้าแล้วเตรียมดีได้ไปถึงฝันไกลๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังนะครับ ไว้เจอกัน